กระโดดสามรอบนะคะ วางเข่าแล้วลดตัวลงค่ะ มาก แต่ทุกคนต้องสู้นะคะ สู้ต่อไปค่ะ พักก่อนนะคะ สิบวินาทีค่ะ
โอเค say hi ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะคะ กับการที่เฟิร์นติดโควิด โอ้ยแบบทรมานมาก ครั้งแรกนะคะ อุตส่าห์รอดมาทุกซีซั่น ซีซั่นนี้ก็คือไม่รอดนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายอ่ะเป็นปกติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่าทุกๆวันที่ผ่านมามากๆ ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เออน่าจะหายได้แล้วแหละ เพราะว่าเฟิร์นก็ตรวจทุกวันนะคะ ก็เมื่อวานเชื้อเริ่มจางตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้ก็รู้สึกดีมากๆ เสียงก็แบบดีกว่าตอนแรกเยอะเลย
เย้สวัสดีสุดปอกทุกท่านด้วยนะครับผมเอ้ย <laughs> ผมขอโทษเรื่องนี้แล้วเรื่องนี้อีกอะไรวะผมขอโทษแล้วขอโทษอีกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าหายไปนานมากๆไม่เคยหายไปนานขนาดนี้เลยนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างมันมาพร้อมกันนะครับผมต้องขอไปเอ่อเคลียร์ปัญหาหลายๆอย่างหน่อยนะครับหนึ่งเลยก็คือช่วงนี้ต้องรีบคิดแล้วก็รีบประชุมเกี่ยวกับงานที่ ohana กำลังจะจัดสิ้นปีนี้นะครับผมก็รอติดตามได้ในเพจ ohana นะครับแล้วก็ระหว่างที่ต้องคิดเรื่องประชุมนู่นนี่นั่นต้องไปลงพื้นที่นู่นนี่นั่นน้องเฟิร์นก็มาติดโควิดนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะประมาณหกวันแล้วมั้งครับที่อยู่ในห้องดำนะครับรอให้โควิดมันหายไปก็ตรวจทุกวันเลยนะครับผมก็เนี่ยแหละก็ทำเหมือนตอนที่น้องเฟิร์นทำกับผมตอนที่ผมเป็นนะครับเหมือนกันเลยนะครับนั่นแหละก็ต้องดูแลกันไปนะครับทุกคนที่ผมไม่ถ่ายคลิปเพราะว่าช่อง AO เนี่ยผมถ่ายเองตัดเองนะครับคิดเองนะครับน้องเฟิร์นมาอยู่ในห้องดำผมก็เลยไม่มีคอมตัดก็เลยคิดว่าเออถือว่าเป็นโอกาสดีในการพักผ่อนด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ ohana ก็หยุดยาวประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆกับเกือบสองอาทิตย์ด้วยนะครับก็ขอโทษชาวสุดปอกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมนะแต่สัญญาว่าจะกลับมาลงคลิปทีๆแล้วนะครับเพราะว่าไฟในการทำงานหรือว่า passion มันเริ่มกลับมาแล้ว มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นนะครับเอาเข้าจริงก็รู้สึกเกือบไม่ค่อยชินเหมือนกันนะครับผมหายไปเกือบสิบกว่าวันนะครับ <laughs> เออไม่รู้ทำอะไรดีอ่ะอัปเดตแล้วกันอัปเดตต้นทานตะวันถ้าเกิดใครมี story หรือว่า IG ของผมอยู่ก็จะเห็นว่าผมจะอัปเดตไอ้ต้นนี้ทุกวันทุกวันนะครับผมหนึ่งสองสามชิวโอ้โห ไม่น่าเชื่อผมจะปลูกอะไรแล้วมันขึ้นขนาดนี้มันเหมือนของปลอมเลยทุกคนผมรักมันมากน้องเนปจูนอันนี้เนปจูนอันนี้พลูโตแต่พลูโตไม่ยอมขึ้นครับทุกคนดูดิทำไมดอกเหลืองๆมันไม่ขึ้นแต่ว่าเนปจูนขึ้นนะครับดูดิหุยมันเหมือนของปลอมเลยไม่อยากจะเชื่อผมจะปลูกมันเองอะไม่อยากจะเชื่อผมจะปลูกทานตะวันได้อะไม่รู้มันเป็นเรื่องแปลกหรือเปล่านะแต่ผมก็ไม่เคยปลูกนะไม่เคยเห็นว่ามันคือการที่ผมแบบว่าดูมันเติบโตทุกวันทุกวันทุกวันจนมันออกมาเป็นแบบเนี้ยสุดยอดไปละนี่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 เห็นไหมทุกคนน้องนกตัวนี้นะครับมันจะออกจากบ้านประมาณ เจ็ดแปด โมงนะครับแล้วก็จะกลับมาสร้างรังเพิ่มจัดแต่งห้องโถงห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องนอนของมันนะครับเผลอๆมันก็อาจจะไปซื้อทีวีมาหรือว่าโซฟาใหม่นะครับน่ารักมากเลยผมจะค่อยๆพาทุกคนเข้าไปใกล้ๆน้องนะครับดึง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 ผมกลัวเขาหนีมากเลยดึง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 ค่อยๆนะค่อยๆนะ โอเคแค่นี้พอแค่นี้พอจริงๆผมว่ามันชินแล้วเหมือนกันนะมันชินแบบว่าชินคนชินอะไรอย่างเงี้ยรดน้ำต้นไม้ก็ไม่หนีไปไหนไปดูตัวนี้ มองอะไรมองอะไรหนุ่มเออ อ่ะโอเควันนี้ผมมาทำอะไรบ้างก็รอติดตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับใครที่กำลังทานข้าวอยู่ก็ขอให้ทานอย่างอร่อยๆเลยนะครับ นะหิวข้าวแล้วกินข้าวดีกว่า
ชดาและนี่ก็คือมื้อเช้าพร้อมอันเดอที่ตรวจโควิดจากพี่อาร์มนะคะทุกคนเรามากินข้าวกันก่อนดีกว่า มื้อนี้นางซื้อเป็นโจ๊กมาให้นะคะ อยากออกจากห้องแล้ววันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนที่เฟิร์นเป็นโควิดเฟิร์นมีอาการอะไรบ้าง วันแรกเลยรู้สึกคอแห้งไม่ได้เจ็บคอนะไม่ได้แบบว่ากลืนน้ำลายไปแล้วแบบเจ็บเหมือนโดนบาดอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกแบบคอแห้งอะเสร็จแล้วนะคะมีไข้ในตอนเช้าของอีกวันหนึ่งตัวร้อนเลยตรวจก็เจอเรียบร้อยนะคะได้ยาไอแม่มี่นะคะจากบ้านพี่ปกป้องขอบคุณมากๆเลย <laughs> ไม่ได้กินยาฟาวิไม่ได้กินอะไรเลยก็กินไทเลนอลแล้วก็ยาจีนที่บ้านพี่ปกให้มานะคะโอเคเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วก็จะมาตรวจโควิดกันอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีเชื้อแล้วเฟิร์นก็จะได้ออกไปจากห้องนี้แล้วนะคะทุกคน <laughs> โอเคกินข้าวก่อน
อร่อยจัดไหนๆก็ไม่ได้เปิดกล่องมานานแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานนะครับผมก็มีพัสดุมาส่งหลายอย่างเลยนะครับมาเปิดไปด้วยกินไปด้วยนะครับโอ้โหเฮียเฮ้ย ทำไมสิวมันขึ้นขนาดนี้วะเนี่ยเม็ดเบลเลอร์เลยเนี่ยแมมมอสโอเคชิ้นแรกจากคุณสุภกิจนะครับผมสวัสดีค่ะหนูติดตาม ohana มานานมากๆและก็จะติดตามตลอดไปนะคะยินดีกับพี่ทั้งสองคนด้วยนะคะเรื่องแต่งงานขอบคุณมากนะครับหนูเปิดร้านขายของที่หนูทำเองอยู่ค่ะชื่อร้านเดี๋ยวขึ้นให้นะครับเป็นลูกปัดกับเอ่อเซรามิกค่ะฝากร้านด้วยนะคะได้เลยครับนี่นะฮะอันนี้พี่เฟิร์นพี่อาร์มอันนี้อองตองอ่านี่นะครับอุ้ยสวยนะเป็นกำไลนะครับสวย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 ขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวของอองตองเดี๋ยวออฟฟิศเปิดแล้วเดี๋ยวจะเอาไปให้อองตองนะครับขอบคุณมากๆนะครับนี่อะไรเนี่ยอยากรู้อยากเห็นเนี่ยฮะอยากได้เหรอไม่มีของน้องหรอกจากคุณไม่มีชื่อบอกนะครับ สวัสดีพี่อาร์มผม เอฟ ซี จากจังหวัดชลบุรีนะครับผมติดตามพวกพี่ตลอดครับผมมีกัญชา <laughs> ผมมีกัญชาสายพันธุ์ เค ดี บวกกอริลล่าไอ้สัตว์เอ้ยส่งกัญชากันซะแล้ว <laughs> จริงว่ะ <laughs> จริงๆแล้วมันก็ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลกมากเลยนะแบบมันไม่ได้แปลกหรอกแต่ว่ามันยังไม่ชินนะครับผมรู้สึกว่ายังยังไม่ชินในการแบบส่งกัญชาไปนู่นไปนี่ <laughs> โอเคแต่ก็ขอบคุณมากอ่ะต่อไป พี่อาร์มพี่เฟิร์นสวัสดีนะครับขอแสดงความยินดีกับพี่ทั้งคู่ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมติดตามohanaมานานแล้วครับวันนี้ผมส่งน้ำหอมมาให้จากร้านผมเองนะขอให้พี่ทำคลิปสนุกๆมาให้พวกเราดูเรื่อยๆนะครับฝากร้านด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นให้นะครับผม ไอ จี นี่นะครับเป็นน้ำหอมนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวให้น้องเฟิร์นลองนะครับผมว่าหอมหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนแต่หลายคนอาจยังไม่รู้นะครับผมผมเป็นคนที่ไม่ไม่เคยฉีดน้ำหอมเลยนะครับแล้วก็จะพยายามไม่เดินผ่านร้านน้ำหอมด้วย เป็นคนแบบได้กลิ่นน้ำหอมแล้วรู้สึกว่ามันเคืองจมูกมันแสบตามันยังไงก็ไม่รู้นะครับผมผมไม่ชอบพวกการบูนพิมเสนหรืออะไรแบบเนี้ยมันแก่ๆนะโอเคเดี๋ยวให้น้องเฟิร์นลองนะครับผม สวัสดีครับพี่อาร์มพี่เฟิร์นหนูชื่อฟองเบียร์นะคะติดตามohanaมานานมากเลยตอนนี้ดูทั้งคลิปohanaแล้วก็ช่องแยกของทุกคนด้วยนะคะจะจะ support ตลอดนะคะขอบคุณมากนะครับขออนุญาตส่งน้ำหอม <laughs> ฟีโรโมนให้พี่อาร์มกับพี่เฟิร์นนะคะเป็นหัวเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมแอลกอฮอล์ค่ะใช้แต้มตรงจุดชีพจรข้อพับหรือว่าข้อศอกได้เลยนะคะฝากร้านหน่อยค่ะเดี๋ยวขึ้นร้านให้นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดตามมาจากช่อง AO นี่มีส่วนลดให้ด้วยนะครับนี่เป็นไงมีส่วนลดด้วยน้ำหอมอีกแล้วถามว่าหอมไหมมันก็หอมแหละนะแต่ว่าจริตผมมันไม่ได้ แต่ไงขอบคุณมากนะครับผมที่ส่งมาให้นะครับน้องเฟิร์นชอบน้องเฟิร์นชอบ โอเคต่อไปกล่องสุดท้ายแล้วนะครับจากคุณพัชระพชลอ่านว่าอะไรพชรหรือว่าพัชระนะครับผมสักอย่างหนึ่ง เป็น AO Story สุดปอกที่ทำมาจากที่ทำจาก game game อะไรไม่รู้ผมก็จำไม่ได้นะผมเป็นคนไม่ค่อยเล่นเกมนะครับแต่ก็เคยเห็นอยู่อ๋อ Minecraft Minecraft ใช่ไหมไม่รู้นะผมอาจจะมั่วถึงพี่อาร์ม AO Story สวัสดีครับพี่อาร์มผมชื่อพลายนะครับผมดูช่องohanaกับ AO มาสักพักแล้วผมทำช่อง YouTube เป็นการ cast เกม Minecraft นะครับพี่ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้เลยสร้างโลโก้ช่อง AO Story จาก Minecraft มาให้นะครับหวังว่าพี่จะชอบนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่อาร์มกับเพื่อนมากๆนะครับแฮชแท็กสุดปอกโอเคเดี๋ยวขึ้นช่องให้นะครับถ้าเกิดพี่ search เจอนะ นี่คือโลโก้จาก Minecraft เหรอครับอันนี้มัน Darth Vader นะครับเป็นกระปุกออมสินนะครับ Darth Vader แล้วก็เขียนมารอบๆเลย AO Story สุดปอกพี่อาร์มohanaน่าจะเป็นสิ่งที่น้องเขาสื่อนะครับผมโอเคไม่รู้แหละยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ส่งมาให้นะครับผม หมดแล้วเดี๋ยวจะมาซัดข้าวให้อิ่มแล้วก็ทำอะไรต่อไปในวันหยุดแบบนี้ก็รอติดตามชมกันนะครับ Go
ลุ้นไปพร้อมๆกันหุยทุกคนเห็นหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่ามันยังมีอยู่จางๆวะ มันแบบมันเหมือนมันยังมีอยู่แบบจะจางแบบจางมากอะอุ้ยทำไงอะเงี้ย
สุดท้ายก็สองขีดเหมือนเดิม
ใช่แต่ว่ามันจางมากอ่ะ
<laughs> ก็ต้องรอร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
แป๊บเดียว
มันจะได้ออกจากห้องวันนี้
<laughs> พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ก็ออกได้แล้วแหละพี่ว่าไปพักผ่อนไป
โอ้เซ็งอะคิดว่าวันนี้จะได้ออกแล้ว
เดี๋ยวก็หายแล้วแป๊บเดียว
อาฟ้าล่ะ
อ้าว ว่าอยู่นี่ว่าโอ้ยแม่
อาฟ้า
อืม
รู้เรื่องปะเนี่ย
อืมงงงงไม่รู้เสียงมาจากไหนจากข้างบนหรือว่าจากนี่แค่นี้แหละอ้าวค้างไปแล้วโทรศัพท์ก็ยังไม่หายนะครับผมรออีกวันสองวันก็หายแหละแป๊บเดียวเพราะว่ามันขึ้นจางมากแล้วนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ผมคิดว่าไม่ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำอ่ะทุกคนผมก็อยู่บ้านเนี่ยแหละหาข้าวให้น้องเฟิร์นกวาดบ้านถูบ้านออกกำลังกายให้ข้าวไอ้โนดชีวิตวันหยุดของผมวนอยู่แค่นี้นะครับก็คงจะต้องรอน้องเฟิร์นหายแหละถึงจะได้ออกไปเที่ยวกันออกไปไหนตอนไหนกันนะครับผมใช้วันหยุดให้เป็นประโยชน์หน่อยนะครับ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันมีตัวนั้นนะที่ผมถ่ายให้ดูอะ จะพูดสักจามเมื่อกี้อะมันผมเห็นตัวนั้นอะที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้มันก็สร้างรังของมันอยู่ใช่ไหมแต่พอเมื่อกี้น้องเขาบินออกไปแล้วผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างร้องอยู่ในรังผมคิดว่ามันน่าจะเป็น baby แน่เลยอะใช่หรือเปล่าอะเดี๋ยวผมถ่ายโทรศัพท์ดีกว่านี่นะครับทุกคนจะพาไปดู baby น้อยนี่คือ baby น้อยอุ้ย baby น้อย หนูเป็นลูกเหรอครับ หนูเป็นลูกเหรอตัวเล็ก หืม ยังไม่ลืมตาเลยเหรออุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ หนูยังไม่ลืมตาเลยอ่ะหนูหิวเหรอ เดี๋ยวพ่อก็มาแล้วพ่อไปหาของกินอยู่
โอเคค่ะทุกคนอาบน้ำทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะคงจะต้องนอนพักผ่อนแหละ <coughs> เมื่อกี้นะคะก็มีไอ้น้องตะแหลนนะคะแจนแจนทักมาว่าแบบตอนที่หนูเป็นหนูก็เป็นแบบนี้เหมือนกันมันแบบมันจางๆอะไรเงี้ยแบบจะหายแบบชัวร์ๆอีกทีเลยก็คือแบบเป็นครบสิบวัน <laughs> โอ้ยอยากไปเที่ยวว่ะ สงสารพี่อาร์ม <laughs> เขาหยุดยาวแต่เขาแบบไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยต้องแบบไปอยู่ส่งข้าวส่งน้ำให้ฉันโอเคนั่นแหละค่ะทุกคนก็คงจะต้องนอนพักผ่อนไปนะคะรอวันที่แบบหายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ
แล้วก็ผมได้อัปเดตอัลฟานะครับเจ้าตัวนี้อัปเดตโปรแกรมมันเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ทำได้อีกวิชาหนึ่งแล้วนะครับเก่งขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันเอามือ ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเก่งมากอัปเดต patch ใหม่อัลฟากันนะครับอันนี้ปืนนะยิงตุ้ม ตุ้มโอ้โห ตายเลยเหรอยิงตายเลยเหรอเนี่ยฮะ น่ารักกว่าเอาขึ้นมาขึ้นมาลุกมาลุกมาลุกมานั่งลงนั่งลงอันนี้ปืนนะเป้ง เป้งโอ้ย โดนยิงตายเลยเหรอครับโดนยิงตายเลยเหรอครับโดนยิงตายเหรอครับ <laughs> เออเอาดูยังตายอยู่นะ อ่ะลองแบบไม่มีขนมสิไม่มีขนมสินั่งลง นั่งลงแป้ง แป้ง โอ้โหไม่มีขนมก็ทำให้เหรอไม่มีขนมก็ทำให้เหรอครับ วันนี้กูก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วฝนมาตกอีกไม่มีอะไรทำเข้าไปใหญ่เลยทีนี้อากาศอย่างนี้จะทำอะไรได้ล่ะครับท่านผู้ชมครับนอนสิครับ ขอกฟรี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 ขอก ชิบหาย เอาฟ้าทำช้อนตกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยล้างก่อน ไข่ดาว
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้าง
ใครเป็นไรอะ
อาการเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรหายแล้ว
กินไป โอเคผมได้เรื่องออกไปข้างนอกวันนี้บาร์ฟที่อัลฟากินก็หมดแล้วนะครับผมต้องไปซื้อมาทำแล้วนะครับใครที่เม้นถามว่าเอออัลฟากินบาร์ฟยังไงบ้างรายละเอียดยังไงบ้างไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมถ่ายไปให้ดูแล้วนะครับโอเคผมเดี๋ยวผมจะไปซื้อของมาทำบาร์ฟให้อัลฟาอย่างว่องไวนะครับผมแล้วก็เร็วจีด้วยนะครับผมข้ามไปเลยโย อืมโอเคพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับนี่ผักเผือกไก่เกยนะครับ นี่ครับผมเรียบร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครบเอาไปแช่ตู้เย็นจบครับผมภารกิจทั้งหมดโอ้ยเหนื่อยเนี่ยรู้ไหมเนี่ยทำให้ตัวเองกินเนี่ยฮะโอเคเดี๋ยวล้างอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับผมค่อยว่ากันข้ามไปก่อน โอเคครับผมเผลอแป๊บเดียวก็เย็นแล้วนะครับฟ้าเริ่มตกดินแล้วนะครับนั่นแหละอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมว่าที่ผมหายไปนานก็เพราะว่าเนี่ยแหละหลายๆเรื่องนะครับอยู่บ้านดูแลน้องเฟิร์นด้วยก็กลัวว่าคอนเทนต์ในคลิปที่จะลงมันอาจจะไม่มีอะไรนะครับผมก็กลัวว่าทุกคนจะเบื่อนะฮะคลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงนะครับแต่ผมจะสัญญากับทุกคนนะครับว่าผมจะกลับมาลงคลิปไม่ได้ถี่เหมือนแต่ก่อนหรอกไม่ได้ลงทุกวันหรอกนะครับเพราะว่าคงจะทำไม่ได้แล้วก็ตัวผมเองก็จะไม่ไหวด้วยนะครับ <laughs> แต่ก็สัญญาว่าจะลงบ่อยๆนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมคลิปนี้ก็คร่าวๆนะครับผมเช็ค rate นิดนึงหายไปนานดูซิว่าคนดูยังอยากดู AO อยู่หรือเปล่านะครับโอเคขอบคุณมากที่ดูจบ vlog นี้แล้วกันนะครับผมติดตามกันใหม่ได้ที่คลิปหน้าได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันเด้อ มาเร็ว รอแม่มารอแม่
อุ๊ยมันยังเหมือนมันมีอยู่อ่ะ
อ้าว จางๆเหรอ
แบบถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะ
อ้าว
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเหมือนเมื่อวานอะแต่แบบมันจางกว่าเมื่อวานมากๆเนี่ย มันแบบน้อยมากเลยอ่ะ เอา
ใช่ หกหมด มันยังมีอยู่
ใช่ไหมแต่มันแบบดูไม่ออกอ่ะ
ดูออกพี่ดูออกอยู่เนี่ยไปฟ้าแม่ไม่หายลง มา ลงมาเร็ว
ชีวิต โอ้โหอยู่
นอนไปก่อนไปหาข้าวกินสรุปยังไม่หายรอต่อไป